ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดของเว่ยเจ๋อหมิงมาแล้วนะคะออฟฟิศนี้มีรักลับ ก็คือเป็นความรักที่เกิดในออฟฟิศแต่ว่าต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับ พระเอกกับนางเอกนั่นแหละแกพล็อตเรื่องนี้ก็คือว่าพระเอกกับนางเอกเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยม.ปลาย แล้วพระเอกก็แอบชอบนางเอกมาตั้งแต่สมัยม.ปลายละเพราะว่านางเอกเคยให้กำลังใจพระเอก ส่วนนางเอกเนี่ยพอโตมามีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะว่านางโดนเทไงแต่มันก็มีเหตุนะที่ทำให้นางเอกเนี่ยต้องคิดเรื่องของการแต่งงานเร็วๆ ส่วนพระเอกก็ต้องรีบแต่งงานค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยไม่สบายคือแม่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วแม่เนี่ยก็รู้จักนางเอกดีๆเพราะว่าอะไรพระเอกเอามาพูดคุยให้ฟังทุกวันพูดชื่อนางเอกให้แม่ฟังทุกวันอยู่ๆนางเอกก็บังเอิญได้ไปเจอกับแม่ของพระเอกก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อสาเหตุนี้นี่เองที่ทำให้พระเอกต้องรีบแต่งงานกลิ่นของความสวีทกีกิ้วมันมีตั้งแต่ EP แรกๆเลยเว้ยแต่งงานกับฉันไหมแต่งค่ะถ้าฉันเป็นนางเอกฉันพูดเลยว่าแต่งแต่นางเอกก็ยังมีความแบบลังเลอยู่อะไรเงี้ยซึ่งทันทีที่นางเอกได้มาเจอกับแม่ของพระเอกอ่ะก็แต่งเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะตัวเองก็ต้องมีเหตุที่ต้องรีบแต่งงานด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็มีโมเมนต์สวีทกีกิ้วให้เราได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นฉากที่นางเอกเมาไม่รู้เรื่องแล้วก็ดึงพระเอกมาแบบหน้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยแกมันสามารถทำให้เราจินตนาการได้ว่าเราเป็นนางเอกอีกแล้วแน่นอนว่าเรื่องนี้ดูเพราะเว่ยเจ๋อหมิงหล่อแต่ถามว่าพล็อตเรื่องมันโอ้โหเร้าใจมากพลาดไม่ได้แม้แต่สักตอนเดียวแกโอ้ยเขียนบทดีเหลือเกินไม่สำหรับอุ้มนะนี่ส่วนตัวนะอุ้มรู้สึกว่าไม่ได้ขนาดนั้นแต่ดูเพื่อที่ฮิวใจอ่ะได้อุ้มว่าจีนเขากำลังจะให้เห็นคุณค่าของการมีคู่นะเพราะว่ามันน่าจะสอดคล้องกับนโยบายของเขาที่เขาอยากจะให้คนมีคู่แล้วก็มีประชากรเยอะขึ้นอ่ะเธอเพราะตอนนี้จำนวนประชากรลดลงอ่ะอินเดียก็แซงจีนแล้วไงถูกปะเพราะฉะนั้นอะซีรีส์มันก็ทำให้คนที่ดูอ่ะรู้สึกอินไปกับการมีคู่ว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ความรักอย่างเดียวนะคือเหมือนกับกลับมาแล้วก็มีใครสักคนนึงที่จะคอยพูดนู่นพูดนี่ให้ฟังได้แล้วก็เป็นที่พึ่งของกันและกันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกทำแบบนั้นกับนางเอกเว้ยแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกปริ่มดีอยากเป็นนางเอกถ้าเธออยากเป็นนางเอกเหมือนกันไปตามค่ะออฟฟิศนี้มีรักแล้วก็วงเล็บว่าลับดูได้ใน True ID เธอเรื่องนี้เว่ยเจ๋อหมิงหล่อจริงนางเอกคือจางเจี้ยนหนิงให้เครดิตเขานิดนึงเพราะเขาก็มีตัวตนฉันก็ไปโฟกัสแต่เว่ยเจ๋อหมิงอย่างเดียวเลยแต่หล่อจริงๆไปตาม